สวัสดีค่ะ เอฟ ซี tukta saowsuphan channel นะคะ ตอนนี้ลุงจิมมี่ก็กำลังจะไปส่งปี
โอ้ยังไม่ได้
ปีมานานะคะ
ปวดเอวเหมือนกัน
ยากนะคุณเอ้ย
ที่จังหวัดบึงกาฬนะคะ
ยากจริงๆพี่อ๋อเนี่ย
เอว
ไปไปช่วยขนของ
ตัว
ยกไป
ครับ
เดี๋ยวเจอกันที่บ้าน
ถอยรถออก
วิ่งเข้ามาตรงไหน ตรงนี้
กอลัมกอลัมดีไปเนี่ยกอลัมโดนรถเหยียบเด้อกอลัมเลย
ก็ลำลบแล้ว นี่เขาออกเส้นนี้แหละเนี่ย
กอลัม
บ๊ายบายนะคะพี่มานา ขอให้เดินทาง
ดี
ปลอดภัย
ไปแล้วนะครับมานานะครับก็
ขอให้สุขภาพแข็งแรงหายไวๆนะคะ
นี่ก็
เดินตามไป
ลงไปด้วยกันสามท่าน
ลุงจิมมี่ไปส่งนะคะ ขอให้เดินทางปลอดภัย สุขภาพแข็งแรงไวๆ ได้กลับมาที่บ้านกกอกไวๆนะคะ
หนึ่งชั่วโมงแล้วผมก็ลงไลฟ์แล้ว นี้ก็
กลับไปแต่งตัว
ก็หนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ
ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ ลุงจิมมี่ไปส่งพี่มานานะคะ ขอให้เดินทางปลอดภัยค่ะ นิกกี้ ไม่ต้องตาม นิกกี้ มานี่ลูก บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ พี่มานา ขอเดินทางปลอดภัยนะคะ สุขภาพแข็งแรงไวๆ โชคดีมีชัย คลิปนี้ก็ขอจบก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม tukta saowsuphan channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ไลฟ์สดเหรอครับ
<laughs> ไม่ได้ไลฟ์